รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย อะไรนะ โอ้ได้ น่าจะได้แต่เดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวถามเจลูกหมู ให้เจลูกหมูช่วยคิดดีกว่าว่าได้หรือเปล่า โอเค
ว่าไงจ๊ะเห็นพูดถึงฉันอยู่
จ้า มีน้องโทรมาถามเจ
ทำเรื่องอะไร
นางเงินเดือนสองหมื่นแต่นางถามฉันว่าอยากจะสร้างเวลเจว่าเป็นไปได้ไหม
อุ้ยฉันว่าเนี่ยขอแค่คิดอ่ะ
อืม
ได้หมดถ้าสดชื่น
เออ
เออแต่ปัญหามันก็คือ เงินเหลือน้อยอ่ะ
อืม
จะไปเวลยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไง แต่ตอนนี้นี่นี่นี่เจ๊เขามีโปรเจกต์นี้เจ๊เคยได้ยินป่ะ
เออ
KTBST Wealth Advice
ว้ายตายมีที่ปรึกษา
อื
การลงทุนด้วยเหรอเอออยากรู้ว่า
มอยากรู้ใช่ไหม เห็นไหมวันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้ดีกว่า เข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ Awaycation ร่วมกับเว็บ Connection Market แหล่งรวม voucher ที่พักราคาพิเศษ พร้อมดีลสุด Exclusive ที่ไม่ว่าคุณจะมองหาที่พักที่ภูเก็ต กระบี่ เขาหลักหรือว่าสมุย คลิกเข้าไปสำรวจ voucher ที่ลดกันแบบจุกๆ ได้ที่ market dot webconnection dot asia เพียงแค่ใส่โค้ด Awaycation คุณก็จะได้ดีลที่การันตีว่าราคาดีมีของแถม ในที่พักสุดหรูอยู่สบายที่เว็บ Connection คัดสรรมาให้คุณค่ะ สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย
เฮ้ยพี่หนูว่าสงสัยนะเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
สองหมื่นอ่ะมีเงินเหลือได้ยังไง ถึงจะทำเวลได้แล้วสงสัยข้อสองไอ้แค่สองหมื่นมันเหลือน่าจะเหลือสักพันสองพันอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันจะสร้างความร่ำรวยได้ไง
ไม่แต่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงเจ๊บางคนแบบสองหมื่นจะเหลือเยอะสองหมื่นอาจจะเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกต้อง อ่าคือมันมีสองประเด็นเลย
ใช่
มันถ้าถามว่าตอบได้ไหมแต่มันต้องหาคนรู้ว่าเอ้ยไอ้คนที่จะให้เงินเหลือเนี่ย
อยากสร้างเวล
เออมันสร้างตัวเองได้แล้วเงินเหลือเนี่ยแล้วเวลจะไปสร้างที่ไหน
อืม
ไปฝากธนาคารเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นี่นัดนัด KTBST ไว้แล้ว
อ๋อที่เธอเล่าใช่ไหม
อ่าไม่รู้วันนี้ใครจะมานะไม่รู้
อ่า
เอ่อพี่โรดพี่เจมส์บังมี่หรืออะไรยัง
สวัสดีครับน้องลูกหมู
ค่ะ
ไงอ๋อสวัสดี
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่
ค่ะพี่
การ
ะ
แอฟพี่แอฟ
เป็นพี่แอฟครับ
โอ้ พี่เฮ้ย อยู่คนนี้
คุณหน้าคุณตา
คุ้นหน้าคุ้นตามากต้องบอกว่า
อยู่ในวงการเวล
มานาน
<laughs> ในวงการเวล
อุ้ย
ค่ะ
<laughs> แปลว่าแก่แก่แล้วป่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่แอฟ
พี่แอฟ พี่แอฟกันกับพี่ลูกหมูกำลังคุยเรื่อง
ค่ะ
เค ทีบี
ค่ะ
เอส ที Wealth
Well Advice
อ่า
Advice อ่า
โอเค ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเลยพอมีคนถามมาไงว่าแบบเอ๊ะอยากจะสร้างเวลเงินน้อยสร้างได้ไหมหรืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้แต่พูดถึงที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ก่อนค่ะ
อืม ได้เลย ได้ค่ะ โอเค จริงๆแล้ว KTBST Wealth Advice เนี่ยเราเริ่มมาจากที่กลตเนี่ยมีดำริ
อืม
อืม
เรื่องว่าไอ้คนไทยเนี่ยเป็นหนี้กันเยอะมีเงิน
อ
อืม
ออมกันืน้อย
ม
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อกลตก็เลยออกแบบโครงการที่เขาเรียกว่าห้าขั้นมั่นใจลงทุน
อืม
เพื่อให้บอกว่าเอ่อเวลาที่เราลงทุนไปเนี่ยถ้าทำตามห้าขั้นตอนนี้นะก็
อืม
อืม
จะสามารถที่จะประสบเอ่อความสำเร็จได้
อ
อื
ค่ะ
มค่ะเออพอเมื่อกี้พี่แอฟพูดถึงอะจริงๆนะเออคนเราเนี่ยภาระมันเยอะนะ
ม
ครับ
แล้วปัญหาหนี้ของ
อืม
ครับ
เราครัวเรือนก็สูงมาก
ครับ
เอออันนี้มันเป็นประเด็นที่มันเก็บตังค์ไม่ได้พี่แอฟมองไง
เอ่อจริงๆไม่เห็นด้วยครับผม
ค่ะ
คนเราคงต้องเป็นหนี้บ้างถูกไหมอาจจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถอะไรต่างๆ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาไม่รู้เขามีหรือเปล่า
เอ่อ
ไม่มี
เขาดูฐานะดี
หนี้หนี้รักแล้วเปล่าคะ
ไม่ใช่นี่อุ้ยตายแล้ว มันโดนมันโดน
โดนไหม
พี่แอฟรู้อะ
เออ รู้ใจโอ้ แหมมันคนเรานะมันให้ความสุขในชีวิตเนี่ยหนูชอบคำนี้นะทุกคนต้องเป็นหนี้มีเป็น
อื ม
อืม
หนี้บ้าง
มีค่ะมีเป็นหนี้หนี้รถบ้างหนี้บ้านบ้างแต่ยิ่งคนที่เป็นหนี้เนี่ยพี่มีความเห็นว่ายิ่งต้องมีเงินออม
อ่าค่ะ อ่า
อืม
ต้องมีเงินออมด้วยเพราะว่าเอ่ออย่างน้อยๆเนี่ย
อืม
ต้องมีก็เรียกว่าอะไรเงินออมฉุกเฉินเผื่อ
อ่า
อืม
เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยต้องมีเงินที่พร้อมที่จะใช้ได้
สำรองไว้
สามถึงหกเดือน
เอออันเนี้ยหนู
อืม
ใช่ไหม
ขีดเส้นใต้ช่วงโควิดเนี่ย
อืม
เราเจอวิกฤตแบบเนี้ยค่ะเฮ้ยตกงาน
อืม อืม
แล้วเขาถามมันมีคำว่าฉุกเฉินขึ้นมาเลยนะคะเฮ้ยเงินไม่พอใช้
อืม ครับ
เออ
อืม
ตอนไม่มีงานทำได้กี่เดือน
ใช่
อืม
เอาหยางานเนี้ยค่ะ
กลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาเรื่องนี้
เป็นถูก
เป็นเรื่อง
แต่ไม่ใช่ทุก
ใหม่
สำคัญ
คนที่มี
อืม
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 ค่ะ
ใช่
โอเคนั้น
ครับ
อ่ะกลับมาที่อ่า
Well Advice
อ่า
อ่า
โอเค
ค่ะ
ก็เอ่อกลตก็ออกแบบเรียกว่าเป็นห้าขั้นมั่นใจลงทุนว่าให้ทำตามห้าขั้นตอนนี้นะ
ค่ะ อืม
นะครับขั้นที่หนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องความต้องการของลูกค้าก่อน need ว่าอยากจะเก็บเงินไปทำอะไร
อ่า
อืม
ซื้อบ้าน
อืม
นะแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
นะหรือเพื่อเตรียมเกษียณอะไรอย่างนี้
อ่
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วในขั้นตอนนั้นก็ต้องมีการวิเคราะห์เรื่องความเสี่ยงด้วย
า อ๋อ
ว่าลูกค้าเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
อย่างอย่างอย่างนี้เนี่ยพี่พี่คือก็ต้องดูก่อนใช่ไหมอย่างหนูอะโสดสนิทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือ
อืม
ก็อายุก็วัยกระเตาะอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คงคงไม่ได้เก็บเงินเพื่อการศึกษาบุตรแล้วถูกไหม
ไหวเบญจรงค์
ค่ะ <laughs>
แหมอย่าพูดเสียไว้กระเตาะพอแล้วเป็นจะลง
ค่ะเบญจเพสนะอันนี้ก็เรียก
เบญจโลมเบญจเพส
เอ
เบญจรงค์
อ
เบญจภาคีหรือเปล่าครับ
สาธุประดิษฐ์ค่ะแหมช่างเข้ากันได้ดีแต่ทีนี้ลูกหมูกำลังคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยลูกหมูก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นวางแผนเกษียณเนาะ
ค่ะ
อายุเก็บนานได้
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันมีวางแผนเพื่อเตรียมเกษียณ
เออ
หรือว่าวางแผนเพื่อใช้เงินบริหารเงินที่เราเก็บมาตลอดเนี่ย
อืม
เกษียณมาเนี่ยเราอาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง
อืม
จะบริหารยังไงให้เงินก้อนนี้เนี่ยจะพอใช้ ก่อนจนจนกว่าเราจะ
อ่า
go inter ครับ
ค่ะงั้นงั้นลูกหมูจะเป็นประเภทนี้แต่ถ้าวัยรุ่นหน่อยก็คืออาจจะเตรียมแผนซื้อบ้านซื้อรถเอออย่างวัยวัยวัยยาวขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเตรียมแผนสร้างความมั่งคั่ง
ซื้อบ้านซื้อรถแต่งงาน อืม
อย่างพิการ
อืม
สร้างครอบครัว
เงี้ย
สร้างครอบครัว
เออ ใช่ไหมความความต้องการต่างกัน
<laughs> ได้เลย ถูกถูกค่ะ
อืม
รับความเสี่ยงก็ต่างกันด้วย
ต่างกันค่ะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตีกลับมาไอ้ห้าขั้น
พี่ขั้นตอนแรกก่อน
อ่า
นี้ก่อน
เออ
ขั้นก่อนไหม
อ่า
ขั้นแรกไงพี่ขั้นแรกขั้น
อ่าห้าขั้นห้าขั้น
<laughs> ค่ะ
แรกก่อนเลยเนี่ยขั้นแรกจบแล้ว
ขั้นแรกก็คือวิเคราะห์ความต้องการ
อ่า
นะครับพอพอเรารู้ความต้องการของ
ค่ะ
ผู้ลงทุนของลูกค้าแล้วเราก็ต้องมีการกำหนดสัดส่วนการลงทุนเพราะว่ารับความเสี่ยงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะลงใน
ลูกค้าเออ อืม อืมอืม
กองทุนความเสี่ยงสูงเช่นพวกหุ้น
อ่า
หรือกี่เปอร์เซ็นต์หรือลงทุนในพวกความเสี่ยงต่ำพวกตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์และอันนี้เขาเรียกว่าการจัดสัดส่วน
อ่า อ่า
เงินลงทุนเป็นการกำหนด asset allocation
อยู่ในขั้นแรกป่ะคะ
ค่ะ
อยู่ในขั้นสองแล้วค่ะพอเรารู้ความต้องการแล้วขั้นแรกเรารู้ความต้องการ
พี่เอออยู่ขั้นสองแล้วโอเค อ่า
ขั้นที่สองเราก็บอกถ้าความต้องการแบบนี้รับความเสี่ยงได้แบบนี้ควรจะลงในความเสี่ยงสูง
อืม ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงต่ำกี่เปอร์เซ็นต์
คือหมายถึงว่าพอสัมผัสเสร็จเนี่ยขั้นที่สองคือจะจัดเป็นรูปโมเดลในการลงทุนรูปแบบของการลงทุนให้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
อืมค่ะ
อืม
พอขั้นที่สามปั๊บจัดเรียบร้อยแล้วโอเคเห็นชอบด้วยกันทั้งคู่ก็เริ่มลงมือลงแผนปฏิบัติก็ไปลงทุนจริงๆตามที่เราจัดสัดส่วนไว้
ค่ะ อืมค่ะ อื
นะครับ
ม
เพื่อให้มันเกิดเพราะว่าไม่งั้นจะมีแต่แผน
ค่ะ
คือพอมีแผนแล้วเราต้องลงมือปฏิบัติ
คือขั้นขั้นที่สามคือทำเลย
ทำใช่
เออฉะนั้นหนึ่งสองก็สำคัญนะใช้เวลาสำคัญมากไหมพี่
สำคัญค่ะ สำคัญค่ะเพราะว่าเราต้องรู้แต่ละคนอย่างที่ที่พูดกันเมื่อกี้นี้นะฮะความต้องการไม่เหมือนกันรับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะลงทุนก็จะไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะ อ่
อื
นะครับ
า
ม
พอขั้นสามเรารู้เราวางแผน
รู้ละ อืม เออ
ทำ
ทำ
อ่า
อ่าอ่า
แล้วก็ทอทอทอด้วยทำทันที
ทำทันทีอ่าใช่
ค่ะ
ทอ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 
นึกว่าท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นะครับ
อ่า
ค่ะ
ขั้นที่สี่พอเรา
ค่ะ
ค่ะ
ทำไปแล้วปั๊บเราก็ต้องมีการเรียกว่าทบทวน
อ่า
อืม
ใช่ไหมทบทวนว่าไอ้แผนที่เราลงไปเป็นยังไงดีหรือไม่ดีมีการมอนิเตอร์
อืม อ่า
นะครับว่ามันมันเป็นไปตามทางที่เราต้องการหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมไปถึงการปรับสมดุลพอร์ตด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องการ rebalance ครับ
อืมอันนี้มันอยู่ในขั้นที่สี่หรือขั้นที่ห้าพี่
ขั้นที่สี่ค่ะ
ขั้นที่สี่อยู่แสดงว่าขั้นที่สี่ดูตามเฮ้ยใช่ไม่ใช่
ขั้นสี่ค่ะ ตามติดตามใช่ไม่ใช่เปลี่ยนไหมปรับทิศไหม
มีการปรับเบี้ยวไหมอ่า
ปรับหางเสือเรือบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะค่ะพอมาขั้นที่ห้า
ที่ขั้นที่ห้า
ขั้นที่ห้าก็เป็นเรื่องของการรายงานสถานะการลงทุนที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ อ่า
report
อ่า
นะฮะก็คือการลงทุนที่ผ่านมาเป็นยังไงตอนนี้ยังเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการอยู่หรือเปล่า
อื ม อ่า
เงินที่เราตั้งเป้าหมายไว้
อ่า
มีโอกาสถึงไม่ถึงเวลาจะลดเร็วขึ้นเงี้ยก็มีการ
อืม
report ให้ลูกค้าทราบ
ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ลูกค้าก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง
อืม ค่ะ
นะ
อืม
อ
เออโอืมิน่าก็ถึงเรียกว่าห้าขั้น
ม
ห้าขั้นมั่นใจ
มั่นใจ
ขั้นมั่นใจ
ลงทุน
ค่ะ
ลงทุน
ครับ
อันนี้กลตเป็นคน
กลตเป็นดำริเป็นดำริของกลต
อืม
ที่เล็งเห็นที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าเล็งเห็นถึงปัญหา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะพื้นฐานของของครอบครัวไทยว่ามีหนี้ครัวเรือนเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับมีการออมน้อยก็เลย
อืม
เป็นเป็นสร้างโครงการนี้ขึ้นมาห้าขั้นมั่นใจลงทุน
ค่ะ แต่ทีนี้
ซึ่งในส่วนของ KTBST ก็รู้สึกว่าอยากจะเขา
ค่ะ
ครับ
เรียกอะไรนะสอดเพื่อให้สอดรับกับนโยบายของ
ใช่
กลต
นะครับ
ไม่แต่ฟังดูแล้วมันเหมือนยากนะพี่การเออตั้งแต่ขั้นแรกยันขั้นที่ห้าเลยอ่ะเออไม่ทราบว่า
อืม อืม อืม
ครับจริงๆถ้าทำเองก็ยากอยู่นะ
อ่า
อืม
เรียกว่าไม่ยากแต่ว่ามันมีความความเรียกว่า ยุ่งยากนิดนึงในการที่จะต้องไปติดตามไปทำอะไรต่างๆนะครับ
อืม
KTBST เนี่ยเพื่อให้สอดรับกับนโยบายของกลต
อ่า
ก็เลยคิดโปรแกรมอันนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ
เออ
ซี เอส อาร์ ด้วย
อ๋
นะต้องการคืนให้แก่
อ๋อค่ะ
อ
สังคมด้วย
ค่ะ
เออ
ครับผม
ค่ะโอ้สาธุจริงๆเลยนะคะ
เพราะว่าตรงนี้ มันเป็นเรื่องของแบบเขาเรียกพอเป็น
<laughs>
ซี เอส อาร์ ปุ๊บก็คือเหมือนเป็นการช่วย
จ้ะ
เออถูกลูกหมูว่า
เหลือ อยากให้คนไทยอ่านออกเขียนได้
ครับ
พอ
ทางการเงิน
ครับ
ฟังพี่แอฟทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถามว่าคนมีตังค์
ครับ
อืม
ไม่มากเนาะ
ไม่มา
แต่เราไม่มีคือจะพอจะออมปุ๊บพอมาเจอห้าขั้นเนี่ยยากเลยอะนะคะแต่
อืม
อืม
ถ้าบอกว่าถ้าทางเนี้ยบริการจัดให้เนี่ยเออมัน
บริการ
อืม
จะดีมากเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีไหม
ค่ะ
พักก่อนเหรอโอเคได้ครับ
อ่าค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
โอเค
เอ็ม เอ็กซ์ Protein
โปรตีนเนี่ยเราจะทานจากเนื้อสัตว์ก็ได้ทานจากไข่ก็ได้
อืม
นมก็ได้ ถ้าเราเลือกได้เพื่อสุขภาพที่ดีอะค่ะ ก็เป็น plant-based protein ก็จะดี โปรตีนอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราทำมาจากถั่วนะคะถึง หกชนิดด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถั่วแต่ละชนิดเนี่ยมันให้ทั้งเรื่องของสารอาหาร ให้ทั้งเรื่องของการเขาเรียกว่าป้องกันในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ป้องกันการต้านมะเร็งด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราใส่ความสดชื่นให้กับสมองอะนะคะมันไม่ได้ทำมาจากผลิตภัณฑ์นมนะคะ
อืม อืม
No dairy product
มันคนแพ้นมคือแพ้แลคโตสอัน
อืม
ครับ
นี้เนี่ยคนแพ้แลคโตสทานได้ คนแก่นี่สำคัญมาก เพราะว่ากล้ามเนื้อเราถดถอยลงทุกวันอะนะคะ
อืม
ครับ
การเติมสารอาหารที่เป็นโปรตีนเข้าไปให้กับร่างกาย และเป็น plant-based protein เนี่ย
อืม
คือจะทำให้มีคนแก่เนี่ยมีกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น และที่สำคัญอันนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะจะมี
ครับ
สิบห้า ซองหนึ่งซองเนี่ยมีพลังงานถึงหนึ่งร้อยสิบแคลนะคะ
อืม อืม
อารมณ์เหมือนกินน้ำปั่นโกโก้
ใช
กินโกโก้เย็น
่
โอ้
ทานง่ายเป็น isolate protein ให้สารอาหารครบถ้วน
ปกติ หนึ่ง กล่องราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แฟนรายการทอล์กเรื่องเที่ยวและ Awaycation ซื้อ สอง กล่องได้ในราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมกระบอกเช็ค สี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรี เก็บเงินปลายทางและรวมค่าจัดส่งฟรีด้วยค่ะ โทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า และ ศูนย์ หกห้ ห้า สี่ หนึ่ง หก หก สี่ เก้า ห้า ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท PSI ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะสนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย กลับมาคุยกับพี่แอฟและ KTBST Wealth Advice กันต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาเราทราบไปแล้วที่มาที่ไปเนาะ
ค่ะ อืม
มาต่อกันอีกนิดนึงพี่พี่แอฟ
ค่ะ
ค่ะ
มันมี pain point อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะตอบสนองกับ
อืม
อ่าสังคม
ค่ะ
นโยบายนี้เออ
อืมกับนโยบาย
ครับก็คือภาครัฐเนี่ยก็เป็นห่วงหมายถึงว่าภาครัฐทุกทุกภาคส่วนนะฮะไม่
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ว่าจะเป็นกลตเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยต่างๆเป็นห่วงเรื่องปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนของ
ค่ะ
อืม
อืม
คนไทยซึ่งเพิ่มสูงขึ้นตลอด
ค่ะ
นะครับเพิ่ม
อืมค่ะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านล้านบาท
อ
โห
หรือคิดเป็น
ืม
แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทีเดียวนะ
ค่ะต้องบอกว่าคือ
อืม
จี ดี พี คือรายได้ของคนในประเทศใช่ไหมคะ
รายได้ ใช่ค่ะ ค่ะเป็น
อืมอืม
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะพี่แอฟ
หนี้ถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของจี
แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น
สูง
ดีพี
ลม
เนาะ
แล้วส่วนใหญ่หนี้มาจากไหนรู้ไหมคะ
ค่ะเยอะมาก อ่า
อืม
หนี้บัตรเครดิต
อ่า
อืม
นะคะกู้ซื้อบ้าน
ดอกเบี้ยโหดอ่า
อืมคุณสุบันโอเค
อ่า กู้ซื้อบ้านยังพอได้พอรับ
อ่าใช่
อ่า
ได้นะเราก็
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ต้องการบ้านนะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อ
อืม
ค่ะ
รถเอ่อหนี้บัตรเครดิตรูดรูดปื๊ดรูดปื๊ด
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็พวกสินเชื่อส่วนบุคคลนี่ก็
อืมแล้วตอนนี้รูดปื๊ดง่ายด้วยสินเชื่อส่วนบุคคลอ่ะขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย
เยอะอยู่
อื
ค่ะ
อืมค่ะ
มก็
ค่ะ
ก็จะ
เลยทำให้ตัวเลขมันขึ้นมาสูงขนาดนี้
ตัวเลขขึ้นมานี่ขึ้นมา
อืม
แต่
อืม
ทางค่ะ
แต่คนก็อย่างพี่แอฟพูดอะทุกคนเป็นหนี้ได้แต่ควรจะเลือกหนี้เนาะ
เป็นนี่ได้
อืม
เรื่องนี้นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะถ้าพูดถึงเรื่องหนี้เนี่ยมันจะมีหนี้ที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทำยังไงแยกแยะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นเป็นอีก
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าค่ะเออ ค่ะค่ะก็ก็
อีกเรื่องหนึ่งเลย
ก็กว่าจะเคลียร์ได้อะต้องไปดูเองว่าตัวเองเป็นยัง
อืม
โอ
ไงแต่ทีนี้
้
อืม
ลูกหมูแค่ เอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้อะค่ะ
ครับ
เราคนมีรายได้น้อยอะมันจะเข้าถึงในเรื่องการลงทุนได้ยังไงอะพี่แอฟ
อืม อืม เนี่ยค่ะตัว KTBST WEALTH ADVICE เนี่ยเราถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหานี้เพื่อตอบโจทย์โดยเฉพาะในเรื่องของ
อ่า อืม
ซี เอส อาร์ ใช่ไหมครับเป็นฟีเจอร์ต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราอิงจากตัว
อ่า
pain point จากปัญหาที่พูดถึงนี้แล้วก็อิงจากไอ้ตัวเรียกว่าการออกแบบเรื่องห้าขั้นมั่นใจการลงทุนที่พูดเมื่อกี้นี้
อ่า ค่ะ เอามาผสมกัน
สร้างผสมกันขึ้นมาเพื่อให้เป็นเป็นตัว
อ๋อ
Wealth Advice ขึ้นมาครับ
เหรอ
อื
เดี๋ยวนะคะปัญหาก็คือสมมติ
มอืม
มีเงินเหลือน้อยพันหนึ่งเนี่ยอย่าง
อ่า
ครับ
อ่า
เงี้ยค่ะวันเนี้ยค่ะถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูห้าขั้นมั่นใจผสมหรือวิ่งเข้ามาที่ที่โปรแกรมเราได้เลยอะค่ะ
ครับ ถ้าเรื่องของการออมเงินใช่ไหมถ้ามีเงินเหลือน้อยคือเหลือพันหนึ่ง
เออ
พันหนึ่งถือว่าเยอะนะ
แล้ว
หลายๆคนไม่เหลือเลยนะ
<laughs> อ่าอ่า
พันหนึ่งถือว่าเยอะมากนะพูดถึงพันหนึ่งห้าร้อยบาทต่อเดือนก็ยังดีนะครับในขณะที่ทางหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะค่อยๆทยอยผ่อนหนี้ไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นะครับ
นี่ก็ต้องผ่อนเงินก็ต้องเก็บ
นี่ก็ต้องผ่อนเงินก็ต้องเก็บใช่
เงินก็ไม่เหลือ
ต้องลำบากนิดนึงมันมีหลายวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้
<laughs> อ่า ค่ะ อ่า
อืม
นะครับอาจจะหางานพิเศษทำ
ค่ะ
หรือลด รายจ่าย
อืม
นะครับ
อืมอืม
อืม
จริงๆมันมีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ accidental saver ไอ้ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าเอ๊ะคน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเดือดร้อนถูกไหมครับแต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยความอะไรแหละความดีของโควิดก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าอันที่หนึ่งคนเริ่มกลัวละ
อ่า อ่า ค่ะ
ว่าเอ๊ะแล้วเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเมื่อไหร่เราต้องต้องประหยัดให้มากขึ้นใช้เงินให้น้อยลง
อืมอ่า ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ออกจากบ้านไปใช้เงิน
อ่า
ก็เลยได้เป็น
มีเงินเหลือ
เก็บเงินขึ้นมาเขาเรีย่กเก็บเงินโดยอุบัติเหตุ
อา
อืมอืมอืม
<laughs> ค่ะ
อ่า
อืม
อันอันนี้ก็เลยเอ่อโปรเจกต์เนี้ยพอมันมีเงินเหลือมันก็เลยมาตอบโจทย์ตอบสนองแต่ว่าอันนี้มันก็ยากอีกเหมือนกันนะคะพี่การว่าไหมคือ
ครับ
อืม
ไม่มีความรู้อะ
อืม
แล้วเราจะเข้าไปสู่ในขบวนการเนี้ยโอ้โหมันดูเหมือนต้องทำเยอะมากเลยอะ
ถูก ครับ นี่ครับ อืม
การอยากเริ่มอย่างนี้มากกว่าพี่แอฟว่าใครบ้างที่ควรจะเดินเข้ามาปรึกษาในเอ่อ
อืม
KTBST WEALTH ADVICE
จริงๆแล้วเนี่ยเรา มองไปถึง แล้ว เกือบจะทุกคนก็ได้ว่าได้ที่เริ่มมีรายได้
ค่ะ
อืม
อ่า
นะครับเริ่มมีรายได้และและต้องการที่จะเก็บออมเก็บออมเงิน
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการออมเพื่อ ซื้อบ้าน
ค่ะ
ตั้งเป้าหมายว่าจะซื้อบ้านในกี่
อืม
อ่า
ปีข้างหน้า
อืม
นะครับหรือว่าจะแต่งงานเมื่อ
อืม
ค่ะ
ไหร่หรืออย่างบางคนถ้ามีลูกแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าเอ๊ะเราจะเตรียมการเพื่อให้
ส่งบุ
ส่งลูกเรียนหนังสือไปจนจบไปถึงถึงไหนจะปริญญาตรีเมืองไทยหรือเมืองนอกก็ว่ากันไปนะครับ
จนจบ อ่า ค่ะอืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเตรียมการเพื่อการเกษียณ นะในระหว่างที่เรายังยังมีแรงทำงานอยู่เนี่ย
อืม อืม
เราก็ต้องทยอยเก็บใช่ไหมครับเพราะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันมันก็ต้องถึงจุดที่เราต้องเกษียณแล้วก็รายได้ก็จะไม่มีเข้ามา
อ่า อ่า อืม
เราก็ต้องอาศัยเงินก้อนนี้ทำยังไงถึงจะให้มีเงินก้อนนี้ไว้ใช้ตอนที่เราเกษียณ
อืม ค่ะ
อืมอืม
นะครับ
อู้
แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
แล้วหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยเราเก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
อ่ามันเรื่องไม่ได้จบแค่นั้น
ค่ะ
หลังจากเกษียณเนี่ยคนคนเราเนี่ยมีอายุยืนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยพี่คิดว่าสามารถไปได้ถึง แปดสิบ เก้าสิบเผลอๆรุ่นนี้อาจจะถึงหลักร้อยก็ได้นะ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เงินที่เรา
ถือไม้เท้าไปทำงาน
ตาโตเลย
<laughs> อ่า
นึกถึงเรื่องเก็บตังค์พี่แอฟ
นั่นเลยอ๋อเอ้กู
ไม่ใช่พอพี่แอฟบอกอยู่ถึงร้อยนึกถึงตายละไอ้ที่เก็บ
เออจะเก็บ
อ่า
มาต้องไม่พอต้องเพิ่มละ
ยังไง อะไรอย่าง
อ่า
อืม
นั้นซึ่งมันจะมีวิธีการคำนวณ
ค่ะ
อืม
ต่างๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะมองยังไงจะคิดยังไงว่าพอหรือไม่พอ
อืม
อืม
แล้วก็ไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยจะบริหารยังไงพอเราเกษียณมาแล้วมีเงินก้อนหนึ่งจะเอาไปอยู่ที่ไหน
อืม ค่ะ
บริหารยังไง
อืม
ให้เราพอใช้
อืม
จนกว่าเราจะไปไปไปกลับไปเจออากงอาม่าที่นู่น
ค่ะ
อืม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 
นะนะเออซึ่งมันสามสิบ ยี่สิบ สามสิบปีทีเดียวอ่ะ
คือฟังพี่แอดฟังพี่แอฟแล้วมันรู้สึกมันตระหนักรู้ว่าเฮ้ย
อืม
ครับ
มันต้องคนที่จะมาเก็บตังค์เนี่ยนะ
ครับ
อืม
มันต้องทุกคนเลย
ต้องทุกคนต้องทุกคนใช
ที่มีรายได้ไม่ว่าจะราย่ได้เอ่อในเงินเดือนมาก
มากน้อย
ใช
น้อย
่
ขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยอีกหน่อยก็จะขับไม่ได้ถูกไหมแต่อายุยันดันยืนเนี่ย
ครับ อืม ถูก อายุยืนขึ้น
คือต้องเก็บตังค์
ใช่จะมากจะน้อยเก็บตังค์
แต่ปัญ อ่า
ก็จริงๆหลักง่ายๆของการเก็บตังค์เนี่ย
ค่ะ
คนไทยเราถูกสอนมาตลอดว่าเอ๊ะ
อืม
พอมีเงินเดือนมีรายได้ใช่ไหมอย่าไปใช้เยอะนะ
ค่ะ อ่า
ใช้น้อยๆหน่อยนะแล้วปลายเดือนเหลือจะได้เก็บ
อ่า อ่า
เป็นไงคะได้เก็บไหม
ไม่เก็บไม่
ไม่เก็บ
ไม่ได้เก็บ
เก็บ
ใช้หมดใช่ไหมใช้หมดมันมันต้องเปลี่ยน
<laughs> ใช้หมดเกลี้ยงเออ
concept ตรงนี้ก่อนว่าในในบ้านเราเนี่ยคือเมื่อเงินออกมาปั๊บต้องเก็บก่อนเลย
ค่ะ อ่า
อืม
ออมก่อนเลยจะเอ่อเริ่มต้นสัก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติคนเงินเดือน
ค่ะ
สองหมื่น อย่างเงี้ยถ้าสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สองพันห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็พันหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ คือสรุปสุดท้ายต้องเปลี่ยนความคิดหัวตึ๊ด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 ให้เก็บตังค์ก่อนแต่ว่าอันนี้คือต้องไปเปลี่ยนตัวเองถูกไหมแต่ว่าพอพอพอมีตังค์เก็บแล้วเนี่ยเนี่ยหนูว่าต้องวิ่งมาหาพี่แล้วแหละเออ
<laughs> ขยับ ใช่ ครับ ครับ ใช่
ถูกไหมว่าโปรเจกต์พี่เนี่ยโอ้โห
เพราะว่าเราเราดีไซน์ตัวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะช่วยอย่างเงี้ยเพราะว่าอันที่หนึ่งบางทีคนคนที่เงินน้อยก็จะเข้าถึง
อ่า อ่า
การข้อมูลได้ยากใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
หรือจะเข้าถึง process กลัวเอ๊ะเราจะไปซื้อที่ไหนซื้ออย่างไรเข้าไปเขาจะเอ่อเอ๊ะเห็นว่าเงินน้อยไปไหม
กลัวด้วย อืม อ่า บริการเราไหมเราใส่รองเท้าแตะไปเนี่ยเขาอาจจะไม่บริการเราอะไรอย่างเงี้ย
บริการ อะไรอย่างนั้นนะตรงนี้เราก็คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย
เออค่ะ
แล้วก็เรื่องของการให้ความรู้ตางๆที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยว่าเอ๊ะควรจะเริ่มเก็บเงินยังไงอะไรมีความสำคัญนะครับควรจะมองการเกษียณอย่างไร
อื่ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้นะเราอาศัยพวกนี้จะเรียกว่ามารวม
อ๋อ อ้าว
รวมกันขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็น
ฟัง
KTBST Wealth Advice
อื
เอ้ย
ม
ดูมีรายได้น้อยก็มี Wealth Advice Wealth คือความร่ำรวยมี Advisor คนแนะนำด้วย
ความร่ำรวย
อืม
นี่
เอ้ยดูไฮโซขึ้นมาทันทีเลยนะ
แสดงว่าฟังดูแล้วเมื่อกี้คำถามที่กันบอกว่าใคร
ค่ะ
ค่ะ
บ้างควรจะเข้ามาจริงๆทุกคนที่
ทุกคน
จริงๆ welcome
อยากจะสร้างไว้ว่าอยากมีเงิน
ค่ะ
อ๋อใช่
ออม
เออ
สามารถเดินเข้ามา
รวมไปถึงคนที่มี รายได้เยอะรายได้น้อยเงินเก็บเยอะเงิน
อืม
มาหมด
เก็บ
ถ้าสดชื่น
มาได้หมดเรา ถ้าสดชื่นเรายินดี
อืม
<laughs> อ่
ต้อนรับ
อ
าค่ะ
ทุกคนนะครับ
ืมเดี๋ยวไว้นัดพี่แอฟมาคุยครั้งหน้าเกี่ยวกับรายละเอียดตัว Product ต่างๆ
อ่า
ได้ครับ
ว่าเอ๊ะเอ่อถ้าเดินเข้ามาปรึกษาเรา มีเป้าหมายทางการเงินยังไง
อืม
มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างที่จะสอดรับกับเป้าหมายของคุณ
อืม โอเค
ค่ะ
แต่ตอนนี้ให้พี่แอฟฝากก่อนดีกว่าว่าเบื้องต้น
ได้ครับ
ถ้าแค่คุณรู้สึกว่าฟังแล้วอยากจะเดินเข้ามา
ครับ ครับ
อ่า
คุยกับ KTBST Wealth Advice จะต้องติดต่ออะไรยังไงเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
อืม โอเคครับก็ลองดูที่เว็บไซต์เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท KTBST ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อ่า
นะครับจะมีต่างๆมากมายสามารถที่จะเปิดบัญชีได้เลยนะครับโดย
ค่ะ
ออนไลน์เลยเหรอคะ
ไม่มีค่าธรรมเนียมเปิดบัญชีออนไลน์เลยนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็สามารถที่จะใช้เริ่มใช้บริการได้เลยในนั้นมีหลายอย่างหรือจะไปดูที่มุมความรู้ก็ได้นะครับเราก็จะมีการพูดถึงเรื่องการเก็บออมการลงทุนต่างๆ
อืม ค่ะ อื
อื
นะครับเพื่อสร้าง
ม
ม
ความรู้สั่งสมความรู้ของเราให้เพิ่มพูนมากขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
นะครับ
อ่า
ก็ เห็นไหมเมื่อกี้พี่แอฟพูดคำหนึ่งไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรอ่
อ่า
ไม่มีครับ
า
นี่ปกติเนี่ยคนรวยเนี่ยเอาเงินมาให้เราบริหารมีค่าธรรมเนียมนะ
ครับ ก็จะคิดอยู่
เงินเยอะอะมีค่าธรรมเนียมนี่เงินน้อยไม่คิดค่าธรรมเนียมเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ ไม่คิดครับเพราะส่วนหนึ่งก็อย่างที่เรียนว่าเป็น ซี เอส อาร์
เหรอคะโอ้โหขอเสียงปรบมือให้นิด
นะครับ
อ่าใช่
นึงนะคะชอบชอบอาหารอันนี้แหละ
ถือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ดีที่แบบได้สอดรับกับนโยบายที่อยากให้ทุกคนอ่านออกเขียนได้ทางการเงิน
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ด้วยนะครับ
อืมเนาะสร้าง
อ๋อ
wealth สร้างอะไรอย่างนี้ให้กับทุกคนอ่ะงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าพี่แอฟมา ฝากการบ้านต่อเลยว่าเอ๊ะตอนนี้คนสมัครแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ๊ะเขามี feature อะไรมี Product อะไร
อืมทำอะไรได้บ้างนะ
อ่า
หรือถ้าเป้าหมายของคนนี้เป็นแบบนี้ของคนนี้เป็นแบบนี้เราจะมี
เออ ครับ ครับ
Product อะไรที่จะ support เป้าหมายของทุกคนไหม
โอเค
เงินต้องเท่าไหร่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟมากมายคำถามที่เดี๋ยวครั้งหน้ามาคุยกันต่อ
โอเค ได้เลย แล้วอย่าตกใจนะ
ค่ะ
อ่า
อาวันนี้ขอบคุณพี่แอฟมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ดู Money Cafe ได้นะคะทุกวันเสาร์บ่ายสามทาง PSI SARADEE ช่อง เก้าสิบเก้า ค่ะดูไม่ทัน Re Run อีกรอบหนึ่งวันอาทิตย์บ่ายสามเช่นเดียวกันค่ะดูย้อนหลังนะคะได้ที่ YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะ KanClub เค เอ เอ็น ซี แอล ยู บี ค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราด้วย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณค่ะวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ